ตื่นเต้นมากเลยไม่เคยสัมภาษณ์ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะน่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
เอาล่ะ เอาล่ะการ
การเรียนอะไรนะ
เภสัชค่ะ
พร้อมค่ะห้าสี่สามสองการเป็นไงบ้างคะ
อ่ะน้องการความรู้สึกก่อนเลยค่ะนาทีมงลง
ค่ะ โอ้ยตื่นเต้นมากเรารู้สึกว่าเหมือนฝันจริงๆอะค่ะรู้สึกว่ามันใช่ความจริงไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่ามันเหนือความคาดหมายเหมือนกันที่เราได้มายืนตรงนี้
ตอนจับมือคิดตอนจับมือคิดอะไรอยู่
ทำไม ทำไมถึง
คือคุยกับคุยกับกิ๊กว่าแบบว่าเออไม่ว่าใครจะได้เราเป็นกำลังใจให้อย่างเงี้ยค่ะเพราะเราต้องไปประกวดต่อ
อืม
แต่ลึกๆในใจคือเรา
ก็นิดนึง
โอ้
ค่ะ
ไม่แต่เมื่อกี้บอกว่าเหนือความคาดหมายที่มาอยู่ตรงนี้เพราะอะไรอะคะมันมีจุดไหนที่เรารู้สึกว่ามันเกินที่มันเกินที่เราฝัน
ยังไง
คือเราตั้งเป้าหมายไว้อยู่แล้วค่ะว่าเราอยากที่จะมงนางสาวไทยแต่ว่ามันเป็นการคาดหวังที่มาจากตัวเราอะค่ะแต่จริงๆแล้วคนตัดสินคือคณะกรรมการเราก็รู้สึกว่ามันก็ช็อกอยู่เหมือนกันเหนือความคาดหมายหมายความว่ามันช็อกว่าแบบมันเกิดขึ้นจริงๆอย่างที่เราตั้งใจไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างตอนตอบคำถามเองทั้งสองรอบเราคิดไหมว่าแบบเฮ้ยคำตอบเราเป็นคำตอบที่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ย
คุยคิดค่ะคือแต่ตอนแรกต้องบอกก่อนว่าคำถามรอบแรกเนี่ยช็อกค่ะเพราะว่าเอ๊ะตอบอะไรดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคำถามรอบที่สองรู้สึกว่ามันคลิกมากมันใช่ค่ะรู้สึกว่าเราสามารถนำประสบการณ์ที่ผ่านมาของเรามาตอบแล้วก็นำเสนอให้กับทุกคนได้รู้จักเรามากขึ้นได้
เข้าปาก การกว่าจะมีวันนี้ได้กว่าจะได้มงนี้มันมันยากไหมลูก
ยากมากค่ะเป็นเวทีระดับประเทศครั้งแรกของกานต์ค่ะแล้วก็เราใช้เวลาเก็บตัวกับเพื่อนๆไปพัทลุงกลับมาที่กรุงเทพเก็บตัวกันหลายวันทำกิจกรรมกันหลายอย่างแล้วก็รู้สึกว่ามันมันเป็นอะไรที่ยากมากที่จะยืนตรงนี้อะค่ะ
อืม
สำหรับน้องการการรอคอยมงใหญ่มงอย่างเงี้ยก็นานเหมือนกันจากตอนแรกที่ได้ตำแหน่งแรกมา
เรา
ใช่ค่ะสองปีค่ะกลับมาประกวดอีกครั้งหนึ่งใช่
คิดว่าอะไรเหตุผลเหตุผลเดียวถ้าให้เลือกเอาที่ทำให้เราได้มงกุฎอันนี้มา
อย่างที่ ที พี เอ็น ตั้งเป้าไว้เลยค่ะหนึ่งคือเราต้องเป็นคนที่สามารถพัฒนาตัวเองได้แล้วก็ปรับปรุงได้ตลอดการรู้สึกว่าการเป็นคนที่สู้ค่ะ
อืม
การรู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะมีบางอย่างที่การยังไม่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่การเป็นคนที่สามารถปรับได้ค่ะ
อืม
แล้วอะไรที่เราบอกว่าเรายังไม่ perfect ที่จะต้อง
หนูรู้สึกว่าหนูอยากฝึกภาษาเพิ่มขึ้นค่ะหลายๆคนก็คงเห็นว่าเราพอสื่อสารได้แต่เรายังไม่ได้ fluent ขนาดนั้น
อืม
ใช่
การอย่างตอนตอนที่เราได้มงเองมันมีจังหวะหนึ่งที่เราใช้ภาษา
ใช้ภาษา
ไม่ฝ่ามือ
มือ
ใช
อันนี้คือเรา
่
มีความหมายอะไรด้วยอะค่ะ
คิดอะไรอยู่นะตอนนั้นนะคะ
คือหนูอยากสื่อสารกับน้องๆโรงเรียนโสตศึกษาอนุสารสุนทรนะคะว่าแบบพี่ทำได้แล้วนะแล้วน้องๆทุกคนก็ทำได้เหมือนกัน
อืม
น้องๆมีความหมายกับน้องการยังไงบ้าง
อืม มีผูกพัน
มากๆเลยค่ะคือตอนแรกที่การมาเข้ามาลงประกวดนางสาวไทยค่ะเราก็มุ่งหวังว่าเราอยากจะชนะใช่ไหมคะแต่ภาพมันชัดเจนมากขึ้นเมื่อหนูได้ไปพบพบกับน้องๆโรงเรียนโสตศึกษาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยทำกิจกรรมร่วมกันแล้วมันทำให้ภาพที่เราอยากจะได้มงอยากที่จะนำเสนอความสามารถของน้องๆมันเพิ่มมากขึ้นเรารู้สึกว่ามันทำให้เรามีเหมือนมี passion เพิ่มขึ้นอีกมากมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราสื่อสารกับน้องตลอดเวลาทุกครั้งที่หนูออกมาบนเวทีค่ะหนูจะพยายามสื่อสารเกี่ยวกับน้องตลอดเพราะหนูรู้สึกว่ามันทัชกับหนูมากเพราะว่ามีเหตุการณ์หนึ่งค่ะที่มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเขาวาดวาดภาพและเพ้นภาพกับเสื้อให้ที่กับหนูอะค่ะแล้วก็เขาก็ได้มาบอกหนูว่าพี่คะแต่มาพูดภาษามือนะคะพี่คะช่วยนำผลงานของหนูอะออกไปสู่ระดับประเทศและระดับโลกได้ไหม
อื
คือช็อตนั้นคือหนูน้ำตาไหลเลยอะกับ น้องๆทุกคนก็คือทุกคนคิดเหมือนกันหมดว่า มันยังมีพื้นที่ที่หลายๆที่อะค่ะที่ยังไม่เปิดโอกาสให้กับน้องๆกลุ่มนี้หรือกลุ่มอื่นๆที่มีผู้ที่มีข้อบกพร่องอะค่ะการรู้สึกว่าการอยากจะเป็นคนคนนั้นที่เป็นสะพานเชื่อมโอกาสไปถึงน้องๆได้แสดงศักยภาพของตัวเอง
อันนี้เราเริ่ม
อันนี้เป็นหนึ่งแรงผลักดันให้เราเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแรงผลักดันสำคัญเลย
อย่างการไป Miss World อะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีโครงการอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เป็นจุดประกายอะไรสำหรับเราบ้างไหม
ค่ะ เป็นเลยค่ะก็คือการคิดว่าการจะนำโครงการนี้เลยค่ะ I'm Possible อย่าให้ อย่าให้ข้อจำกัดมาขีดเส้นความสามารถของเราเนี่ยค่ะ ไปสู่ระดับโลกให้ได้เลยว่าเพราะว่าในโลกนี้ค่ะไม่ได้มีแค่ประเทศไทยที่มีผู้พิการหรือว่าผู้บกพร่องทางการได้ยินหรือว่าการมองเห็นหรือทางร่างกายแต่มันคือทั่วโลกอะค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถเปิดพื้นที่ให้กับเขาได้แสดงศักยภาพอย่างเท่าเทียมอะค่ะมันน่าจะเป็นเรื่องที่แบบดีมากๆแล้วก็เรา
อย่างภาษามือน้องการฝึกมานานหรือว่าช่วงที่ไปเจอน้องๆ
เรียน
อ๋อจริงๆแล้วว่าการเคยเป็นหนึ่งนโยบายของการตอนการหาเสียงเลือกตั้งค่ะตอนเป็นนายกสโมสรนักศึกษาคือ ซี เอ็ม ยู for all ไม่ว่าใครก็สามารถทำกิจกรรมได้ค่ะแล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่การได้สื่อสารภาษามือกับน้องๆเพราะว่าที่มชเราอะค่ะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็จะมีทางนักศึกษาผู้พิการทางการได้ยินมองเห็นหรือทางร่างกายและก็รู้สึกว่าเราจะทำกิจกรรมร่วมกันแล้วเราจะเดินไปข้างหน้าพร้อมกันโดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
อย่างหลังจากนี้ไปนะสาวไทยปีนี้ต้องไป Miss World เราเตรียมเราเราเห็นภาพตัวเองตรงนั้นยังไงบ้างคะอยากปรับปรุงพัฒนาหรือเพิ่มเติมอะไร
ขั้นแรกเลยคืออยากจะเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มค่ะแล้วก็ทำให้ภาษามือคล่องมากขึ้นเพราะว่าพอเราไม่ได้ใช้นานๆนะคะภาษามันก็อาจจะทำให้เราไม่คล่องมากขนาดนั้นตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะรื้อฟื้นความสามารถของเราที่มีอยู่หลายๆภาษาก็เหมือนกันค่ะเกาหลีอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะอยากจะทำหมดเลย
อย่างเรามองจุดแข็งว่าเรา จะสู้ประเทศอื่นๆได้ยังไงสำหรับตัวเองการวิเคราะห์ตัวเองยังไง
การมองว่าจุดเด่นของการคือการพูดค่ะและการรู้สึกว่ามันจะยิ่งดีมากขึ้นถ้าการสามารถสื่อสารได้หลายภาษาแล้วสามารถส่งสารที่การอยากจะสื่อไปให้ได้ครบเท่านั้นเองค่ะ
กับภารกิจต่อไปคิดว่ายากแค่ไหนสำหรับตัวการ
การไม่ได้มองว่ามันยากมากหรือน้อยนะคะแต่การมองว่ามันเป็นความท้าทายที่การต้องทำให้ได้เพราะมันคือเป้าหมายของการ
อ่ะกว่าเดินทางมาถึงวันนี้น่าจะมีคนสนับสนุนหลายคนอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะ ขอบคุณจัดนักนะเจ้า ทั้งคนเชียงใหม่แล้วก็ทั้งทุกคนในประเทศที่เชียร์การเพื่อนๆเภสัชเพื่อนๆนักกิจกรรมเพื่อนๆสโมสรนักศึกษาเยาวชนดีเด่นองค์กรต่างๆที่การเคยเข้าร่วมทุกคนเป็นกำลังใจให้การหมดเลยค่ะสิ่งที่การอยากจะขอบคุณก็คือผู้สนับสนุนทุกคนทั้ง ซี พี กองนางสาวไทยเชียงใหม่ทุกๆทีมที่ช่วยเหลือหนูทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังขอบคุณจริงๆค่ะแล้ววันนี้กันทำได้แล้วนะคะ
เขามีอะไรอยากจะฝากถึงครอบครัวไหมครอบครัว
แม่วันนี้แม่หนูมาด้วยค่ะแม่กับน้าค่ะอยากเจอแม่มากแต่ตอนนี้หาไม่เจอแล้วค่ะอยู่ตรงไหนไม่รู้แต่ว่า อยากจะขอบคุณแม่ที่เลี้ยงกันมาให้การให้เป็นการได้ทุกวันนี้ค่ะแล้วก็รู้สึกว่ากันทำได้แล้วนะแม่แล้วเจอกันนะแม่
พรุ่งนี้อยากทำอะไรอยากอยาก
อยากทำอะไรเป็นอย่างแรกหลังจากคว้ามงกุฎมาสำเร็จแล้ว
อยากทำอะไร
เอ่อพรุ่งนี้เหรอคะอยากกินข้าวกับแม่
อืม
ใช่
กำลังใจคือสำคัญที่สุดสำหรับการ ที่ที่หอบตัวเองมาประกวดนางสาวไทยปีนี้
คือครอบครัวค่ะ
อืม
เพราะว่าการตั้งเป้าหมายในชีวิตว่าการอยากจะทำให้ครอบครัวมีความสุขแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวการทุกๆวันเลยเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นแรงผลักดันที่ทำให้การไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง
อืม อืม
แล้วก็คว้าโอกาสทุกโอกาสไว้เพื่อที่จะได้ทำกิจกรรมพัฒนาความสามารถเพื่อให้เราก้าวมาเป็นผู้นำของครอบครัวได้ค่ะเพราะว่าการเป็นลูกสาวคนเดียว
อย่างช่วงการเก็บตัวพี่ว่ามันน่าจะมีช่วงท้อบ้างคุณแม่มีคำพูดดีๆให้น้องการไหม
แม่การอาจจะเป็นแนวแบบพูดน้อยค่ะแต่ว่าจะอยู่ข้างๆเสมอ จะคอยเป็นคนที่รองรับแบบว่าทุกๆอย่างที่หนูแบบเจอมาค่ะรับฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูเสมอไม่ว่าหนูจะเดินไปทางไหนแม่จะเป็นกำลังใจให้เสมอ
อ่ะสุดท้ายเนาะฝากถึงคนไทยแฟนๆนางงามแบบเป็นกำลังใจน้องการในเส้นทางหลังจากนี้ไปหน่อย
ได้ค่ะ การเองนะคะก็อยากจะขอบคุณพี่ๆสื่อทุกๆท่านเลยค่ะที่สนับสนุนการนะคะแล้วก็ก็อยากจะขอฝากเป็นกำลังใจให้กับการในการประกวดครั้งถัดไปที่ Miss World นะคะแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดไม่ให้เสียชื่อประเทศไทยแน่นอน
โอ้สัญญาแล้วนะ
แน่นอนค่ะ
อืม
มงมงมงฟ้ามงแรกมาไหมคะ
รอติดตามเลยค่ะ
อ่า โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คำถามเยอะมาก
ขอบคุณค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว ยี่สิบสี่ค่ะ
การไม่ช็อตไม่เลยรอด
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะแต่ตื่นเต้นจริงๆเพราะว่า
รอด
คนเยอะจริงๆค่ะแล้วก็เวทีระดับประเทศครั้งแรก
อำลามงปีหน้าเป็นดาราต่อได้เลย
ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า
แต่ แสดงว่าที่ผ่านมาตอนเป็นนายกก็คือรักปีอยู่แล้วถ้า
ไอเสิร์ตมองมองกล้องได้เลย
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆเป็นกิจกรรมที่หนูรู้สึกว่า
การ
มันมีคุณค่าที่สุดในชีวิตเลยค่ะเพราะว่ากว่าเราจะชนะเป็นนายกสโมสรนักศึกษาได้อะต้องมีการเลือกตั้งต้องมีการแข่งขันวางยุทธศาสตร์ร่วมกันกับทีมทั้งหมดเพื่อหาเสียงแล้วการเมืองของมชก็คือดุเดือดมากค่ะ
เออ
แบบคล้ายๆกับการเลือกตั้งประเทศเลยค่ะแต่ว่าพอเราได้มาเลือกตั้งแล้วอะหน้าที่หลังจากนั้นหลังจากหลังจากการเป็นนายกสโมสรนักศึกษา
มาหา
ก็ต้องทำกิจกรรมทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังเยอะแยะมากมายเลยค่ะรู้สึกว่า
การโลกมีคนมาหา
ใช่ค่ะ
กำลังใจหนูมาแล้ว
โอ้ย
เออ
ลองได้เลยนะ
ลองได้เลยนะ
แม่ร้องแทนแล้ว
ดีใจมากลูกแม่ดีใจดีใจมากค่ะ
แม่ดีใจไหมคะ
แม่ได้บอกอะไรน้องยังคะวันนี้
อะไรนะคะ
มีอะไรได้บอกกับน้องยังคะหรือเพิ่งได้เจอกันเลย
เพิ่งได้เจอตอนนี้เลยค่ะ
คุณแม่มีอะไรอยากบอกอยากบอกน้องไหมคะ
บอก
เข้าใกล้หน่อยไหมคะ
โอ้ย ดีใจมากค่ะ ที่ลูกทำได้ แม่ตื้นตันใจร้องไห้เมื่อกี้หลายรอบแล้วค่ะ
อุ้ย
ตอนตอนลูกจับมือแม่อาการยังไงบ้าง
แม่ลุ้นไหมคะ
อุ้ยลุ้นคอนี่แสบหมดแล้วค่ะ
เออ
มือนี่ชาหมดเลย
แล้วพอประกาศชื่อไปลูกน้องการเหรอแม่
โอ้ยหุยเลยค่ะ
หุยเจ้า
หุยหุย
ภาษาเหนือก็คือกรีดนะเจ้าหุย
เออ
แม่ขอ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 
เจ้า
คุณแม่
ขอขอหุยนิดนึง
เออ
ขอตอน
อ้าว
โอ้ย
ประกาศ
ลองดูแม่
หุย โอ้ยกรีดอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่พรุ่งนี้ลูกสาวบอกว่าจะไปกินข้าวด้วยเอาเมนูอะไรดีคะ
ลูกสาวสวยได้ใครคะแม่ลูกสาวสวยได้ใคร
พรุ่งนี้กินอะไรดีแม่
กินอะไรเดีย
กะเพราเมืองหมอ
การชอบกินน้ำพริกอ่องเจ้า
อ่าถ้ากินแล้วจะสวยแบบนี้ใช่ไหมแม่
แม่นเจ้า
ใช่อ่ะ
เออ
ข้าวเหนียวสักนิดนะแม่
ค่ะ
เออ
กับผักต้มนะคะ
เรา
แล้วก็แคบหมู
เราหิว
เราหิวนะคะ โอเค
นะคะเริ่มหิวแล้ว
นักข่าวหิวข้าว
ใช่ค่ะหิวข้าวเหมือนกัน
ไอเสิร์ชแม่มองมอง
เกิดนิดนึง
ค่ะมาค่ะแม่มาค่ะมาค่ะ
กล้องมองกล้อง ฮะ
แต่ว่าใช่นะใกล้นะ
ใกล้อยู่
ใกล้เคียง
ค่ะ
มองทางนี้นะคะ
จ้าจ้า อ่ะน้องการละแม่มากล้องนี้นะนี่แม่แม่ ทักทายกล้องนี้นะ หอมแก้มหน่อยนะการหอมแก้มแม่หน่อย เอาแม่เออแม่หอมแก้ม เออ
ข้างหน้า
ตรงข้างหน้าด้วยนิดนึง
ข้างหน้าไม่ขยับมาข้างหน้าเลยนะ
อ่ะกล้องนี้ด้วยแม่กล้องนี้ด้วยหนึ่งสองทักทายหนึ่งสองค้างไว้นะดี
ได้ค่ะ เลอะหมดแล้วอ่ะแม่เอาไง
แล้วหมดแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดีอ่ะ
การกับแม่ตรงนี้
ค่ะ
อ่ะแม่หนึ่งสองสาม